สวัสดีวัยรุ่นโบ๊กบ้างข้าวหลามด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่เกมยังไม่อัพยังไม่อัปเดตสักเกมเลย รอใครอีแพ็กสามอยู่ จะได้เคลียร์เนื้อเรื่องซะ เอ็นเลดได้แม่ก็ฟาร์มเงินก่อน โหมดสุดท้ายไม่รู้ว่าจะไปรอดไหม แน่นอนครับว่า <laughs> เกม เกมข้ามเวลา เกมรอเวลาเนี่ยเออ เกมรอเวลาให้เกมนั้นอัปเดตนะครับ วันนี้เราจะเล่น วันนี้เราจะเล่นเบเรียลอาโทเชีย กับจักราจักเล่ก็แล้วกัน เพราะว่าตัวนี้มันอืดสุด <laughs> พ่อลูก พ่อลูกมาเจอกันแล้ว โอ้ my gosh พ่อลูกรวมพลังไง รวมพลังสามัคคี พ่อลูกไปช่วยกันสู้อ่ะ เอาอ่ะ เอ้ยเอ้ย อะไรเฮ้ยกรงเล็บแมว เหมียว เสือโคก เสือดาว เฮียจี๊กแม่ง เอ้า เฮ้ย พ่อแยกร่างได้วะ เอ้า ไอ้เฮียมันก็ง่ายแบบนี้ <laughs> โอ้โห พ่อลูก พ่อลูกรวมพลัง เอาไปกินซะ กระบองคูรามะ ไปช่วยปัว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  พ่อลูกรวมพลังไง พลังกลิ่นปาก มหาภัย เอ้ยอะไรวะ ใจเย็นดิ จักราดจักเลอ เอ้ยอะไรวะ ยังไม่จบหรอก เอาไปกิน เอามันตายก่อนไปแล้ว แล้วไอ้ท่านี้มันชื่อท่าอะไรวะ ได้กินเบิร์ดอีกหรือเปล่า อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นวะ บังเอิญที่พ่อลูกมาเจอกันเหรอ มีใครเป็นพ่อลูกใครอีกไหมวะ ไม่มีอุลตร้าแมนเอ ไม่มีทาโร่ มันก็มีแต่จี๊กไม่ใช่เหรอว่าพ่อลูกเออ ถ้าเป็นโทรเกียล่ะ มันจะไปไทกะไหม จะไปไทกะไหม ฟูมาแทน <laughs> เฮ้ย มันแค้นกันอยู่นะเนี่ย มันแค้นกันอยู่นะเว้ยเออ มันจะต่อยกันน่ะ มันต่อยกันหนักหน่วงอยู่ ต่อยกันหนักหน่วงอยู่ตอนที่สี่มั้ง ไม่ตอนที่สี่ก็ตอนที่สามไม่ลืมแล้ว ต่อยกันหนักหน่วงอยู่ หนักหน่วงแค่แป๊บเดียวก็จบ เอ้ย โทรเกียการโจมตีมันธรรมดามากเลย การโจมตีมันปล่อยพลังอ่ะ <laughs> ไม่เหมือนในหนังอ่ะ เออ ในหนังเขาไปต่อยเขาไปตบแล้วในหนังอ่ะ เออ เออ อะไรวะ เออ สายฟ้า จักราจักเลยก็ชักดาบไปแล้ว ทอร์นาโด ว้า กิโด เลกิโด จิว การโจมตีมันเบาจังวะเออ โทรโทรเกียมันตีเบายังอ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ตาย กูตายกูตายแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเอากระโดดหนีบอสไม่ได้ กระโดดหนีไม่ได้ ว้ายอ่ะไอ อะไรวะมองไม่เห็นเฮียอะไรเลยเออ อ๋ออ๋ออ๋อ มองไม่เห็นเฮียเอาเดี๋ยว ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นดิ โอ้ย โทรเกียไฟฟ้าช็อต เฮ้ยเออฟูมะ เออสเตะลีลา มีเสียงไก่ด้วยครับเมื่อกี้นี่ แน่ขันทำไมเนี่ย อย่าขันแบบนี้สิ หวั่นไหวใจเกเร กูคงต้องตัดคลิปก่อนแล้วประเด็นอะ ขออภัยครับคุณผู้ชม <laughs> ไก่แม่งคัน ไก่มันคันอย่างบ้าคลั่งอ่ะโอ้โห มันบ้าคลั่งนะครับ สุดยอดมากเลย โนอา เล่นโนอากันบ้าง ไม่ค่อยได้จับโนอาเลยช่วงนี้ ไม่ค่อยได้จับโนอา ไททัส เฮ้ยไททัสวะ ไททัส ไททัสมันถูกกับเทพเจ้า มันถูกต้อง <coughs> ไททัสมันเข้ากับเทพเจ้าได้วะไททัสเนี่ยเออ เออ มันเข้ากับมันเข้ากับอะไรวะ มันเข้ากับเออ อุลตร้าแมนอะไรวะอุลตร้าแมน ลืมละลืมละ เออเข้ากับเพียแล้วช่างเถอะ เข้าอะไรอ่ะ <laughs> เข้าหน้าเข้าหลังหรือเปล่า <coughs> เดี๋ยวเจอของจริงจักเลือ บาลามีโนอา บาลามีไททัสเอาเลยเออเอา ทำไมกูปิววะ ระ ระดับโนอาไม่น่าปิวอ่ะ การโจมตีมันรุนแรงจริงเออ จักเลือ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของมึงนี่ฮะไอ้สัตว์ประหลาดตัวประกอบ ตัวประดับฉาก เอากินซะ ลำแสงพิฆาตเอ้ยโอ้โห ตัวเลข ตัวเลขก็โคตรหนักเก้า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  เฮ้ยตัวเลขหนักมาก ตัวเลขมันหนักมากครับ <laughs> เฮ้ย ล่อไปเก้าเก้าเลยเว้ยรอบนี้ สุดยอด ไอหมูนี่เปิดสี่โมงโอเค สี่โมงกับหกโมงหกโมงเย็น มึงเปิดนานนะเว้ยเฮีย กว่าจะเปิดได้แต่ละทีเนี่ย แทบศตวรรษ เซตตอน มากาโอโรจิ เซตตอนมันตัวเล็กยังวะ <laughs> ตัวมันโคตรเล็กอ่ะ ไอ้ปากาโอโรจิยังตัวใหญ่เลย ไอโอโรจิโน โนพอมแพม <coughs> ฮะอะไรวะ มากาโอโรจิปิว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  ปิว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  ปิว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  ชิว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  นี่เตะเตะยอดหน้า มันตายง่ายวะ ไม่เหมือนจัตเลอร์เลยจัตเลอร์มันตาย มัน จัตเลอร์มันอะไรวะลืม <laughs> จัตเลอร์มันตายยากกว่านี้ เออ ยังไงก็ต้องใส่เดี่ยวกับจักเลอร์ว่ะ กูยอมยอมดูโฆษณาเพื่อเสียเวลาก็ได้ ดูโฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ ยกเลิกงาน ในความชิบหายมาเยือนหน้ามึงนะครับ เอาเป็นใครดีอ่ะ เลือกไม่ถูก สีเลือกไม่ถูก สีโปรเจกต์โปรเฮาส์ อ่า ในหัวตัวนี้มัน ในหัวตัวนี้มันต้อง อุลตร้าแมนจิกอาควาสแมชเชอร์ นี่ไทกะวะ ไทกะ ทรมังจีโน เฮ้ย อะไรวะ เอามันจับกูได้ยังไงอ่ะ หมายความว่ายังไงวะ มึงจับกูได้เนี่ย ฝ่ามือ ฝ่ามือโมเจก โมเจกโมจีน จีคอ คอกระดอก คอกระดอก มวยเจ๊กมวยจีน มวยจีน มวย มวยกังฟูแพนด้า ไม่มันตายง่ายวะ อุลตร้าแมนจิกอควาชแมชเชอร์ ใช้ได้เลยนี่หว่า เฮ้ย อะไรวะ อะปัวอะปัวอ้าวปัวอะไรวะ อะไรวะ นี่ทอร์นาโดกลางอากาศจิดิปิว เอา อะไรอ่ะอ๋อเดี๋ยว ค่อยๆพูด ค่อยๆ ค่อยๆพูด ค่อยๆจากันหน่อยวัยรุ่น เฮ้ย อย่าจับกู ว้าเดี๋ยว เอาไทกะโอ้ไทกะ อย่าแย่งซีนคนเดียวดิให้พี่แจมด้วย กีคอกระดอกวิ่ง ต้องหันหลังให้กันดิ เออมันต้องหันหลังให้กันให้กันแล้วก็เท่ ทะละมังไทกะ ต้องหันหันหลังให้กันและกันนะครับค่อยเท่นะ กี่นาทีแล้วมันไม่รู้วะ กี่นาทีเอ้าอะไรวะเสียงเฮียอะไร เด็กแถวนี้มันจะมีเรื่องกับกูอ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันไอ้เฮียแม่งเอาไปต่อยหนังหน้าแม่ง ชิคารัต นาโนชิคารัต ว้าวรุ่นพี่จิ๊ก รุ่นพี่จิ๊กมาช่วยอีกแล้วเหรอ รุ่นพี่จิ๊ก เฟดไลแอโร่ แซดแลนไฟเออร์ รุ่นพี่จิ๊ก ตัดผนึกมาร นี่ ตัดมารสลบวิญญาณสยบวิญญาณสลบวิญญาณ แซดไลแอโร่เอาอะไรวะ ตัดผนึกน้ำแข็ง เซตไลแอโร่ เซตเลนไฟเออร์ เออเอา อะไรเนี่ย แซดไลแอโร่ แซดเลนไฟเออร์ ให้ทุกท่านที่ต้องมี เฮ้ยเดี๋ยว ลำแสงเซเซียม เซตไลท์เอ้ยไม่ใช่ใช่เซตไลท์ เซตไฟสายให้สะอาด เซตไฟฉายให้สะอาดนี่ ยังไม่จบเพลงนี้เซตไลท์แอโร่ ไป จบละ เซตเลนไฟเออร์ไป เอาเล่นไม่ได้แล้วว่าอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ เล่นไม่ได้แล้วนะครับ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากเลยนะ อะไรคาคอนะ อุลตร้าแมนแฟต เออแกมมาฟิวเจอร์ ไม่มีเสียงภาคอ่ะเออ อะไรอ่ะอะไรอ่ะ Lightning Generate สวย เอาอะไรวะ โอ้ยโอ้ย เอาไปกินซะ ค้อนตะปูกระดาษกรรไกรเออ นี่ถีบหัว ปิ้ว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  เอาอะไรวะ ฮ่อ โอ้ยอะไรเนี่ยมากะโอโรจิมากะโอโตโนะเนี่ย พลังซูเปอร์แมน โอะ อะไรวะ เฮ้ยอะ Lightning Generate ติ ลำแสงเซตเสื่อมเอื้อ ไม่ไม่มีเสียงพากย์แล้วมันไม่เร้าใจอ่ะอ่า อุลตร้าแมนกรุ๊ปก็แล้วกันนะ ครั้งสุดท้ายแล้วในครั้งนี้คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่แท้จริง อุลตร้าแมนกรุ๊ปอุลตร้าแมนรูปวะ อุลตร้าแมน รูปกรุ๊ป อุลตร้าแมนอะไรวะไอ้เหี้ย What the hell โย่ เออ ลูปโคลิง นี่ ตัด อี เอ็น อี เอ็น ไม่สื่อ อี เอ็น ไม่สื่อ โยโอ้ยอะไรวะ ลูปโคลิง แบง สะบัดขึ้นฟ้า อ๋อ ตาย ตายอย่างเขียด เขียด ก็ แนวแนวเล่นก็หมดแล้วนะครับ เอาไว้เท่านี้ก่อน เอาไว้เท่านี้ก่อนเออ ใครที่กำลังรับชม ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ